สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan พ้อกันมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ สดชื่นสดใส วันสดใสแม่นบ่ค่ะ อากาศดีเด้อค่ะ แต่ว่ายังอยากเป็นหนาวๆ อยู่เนาะข้างนอกนะ มาค่ะ พ้อกันกับเอื้อยกะ คลิปพามากินกาแฟ มาเด้อจ้าเด้อ เอ้า มันคือมืดๆ ค่ะมื้อนี้ เอาแล้วเด้บัดนี้ เป็นไปหมดเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่ วันที่สดใสสดชื่น สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกบ้านทุกคนเด้อค่ะเด้อ มา ซดกาแฟฮ้อนๆ อุ่นๆ หอมๆ กลิ่นอโรมาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ชื่นใจขนาด มาเด้อจ้า กินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan อ้าย มีแฮงขนาดค่ะ โอ้ย ชื่นใจค่ะ อาจสิได้ยินเสียงตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ เพราะข้างหลังเอื้อยมันเป็นสวนปาร์คใหญ่ของทางรัฐบาล เพิ่นตัดหญ้า <laughs> เพิ่นกะว่าเพิ่นมาตัดหญ้าค่ะ พนักงานเพิ่นก็เลยเป็นเสียงดังหึ่งๆๆๆ อยู่เนาะค่ะเด้อ เปิดประตูออกไปเมื่อกี้ว่าน่ะ ไปนั่งข้างนอกมันเป็นอากาศเย็นอยู่ค่ะ อากาศอันก็สิคล้ายๆ กับเมื่อวาน ตอนเช้าๆ ก็เป็นอากาศสลึมสลัวเด้เนาะค่ะเนาะ สลึมสลือว่างั้นเถอะปะ จักหน่อยแดดออกพั่น มันก็เปลี่ยนแปลงเร็วเด้อค่ะ เมื่อกี้ก็พั่นแดดออก เอื้อยก็นึกว่าอากาศ อุ้ย อันคักว่ะ อันแฟนเอื้อยน่ะบอกว่าหั่น เฮ้ย เพิ่นบอกว่ามันหนาวอยู่เด้ <laughs> เพิ่นบอก เพิ่นเห็นเอื้อยถือหม้อกาแฟเนาะออกไปอัดคลิป เพิ่นเลยเตือน เพราะว่ามันน่ะเป็นไข้ เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ <laughs> แล้วเพิ่นว่าหั่น ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆค่ะ อุตส่าห์เป็นห่วง เพราะว่ามันยังเย็นอยู่ แล้วว่าเพิ่นก็ เอื้อยก็เลยเปิดประตูอันออกไปนำสวนเนี่ยค่ะ ก็แม่นความเพิ่นเว้าอีหลี ยังเป็นอากาศที่ว่าเย็น เย็นก็ต้อง ถ้าน่ะไปนั่งอัดดื่มกาแฟก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆ เด้อเนาะค่ะเนาะ ถ้าใส่แบบอันบางๆ แบบนี้ก็ มันก็บ่แม่นบางเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็เย็นว่างั้นเถอะไป มันก็ทำให้เฮาเป็นไข้ เอื้อยก็เลยบ่อัดดอก ก็เลยมานั่งอัน ทีแรกก็นั่งจึ้งก่อนนะคะ ใส่ตัวผู้เจ้าว่าเอ็ดแต่นั่งจึ้ง กินอันอาหารเช้าไปอันแล้วล่ะค่ะ เอื้อยก็ได้กินง่ายๆ อันกล้วยหอมกับนมอุ่นๆ ก็แซ่บเด้อค่ะ เพราะว่ามันสบายท้อง เอื้อยมักชอบกินแบบนี้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าเสิร์ฟโยเกิร์ต เสิร์ฟก็แล้วแต่ตัวอันความชอบใจ เสิร์ฟนมอุ่นๆ ก็เอากล้วยหอมลงนี่ก็หอม มันสบายท้อง ชื่น หอมปากเฮานำว่างั้นนะปะ แล้วแต่ความมักนะคะเนาะ แฮ่งใส่ให้ฟังเด้อ ใส่เรื่องอันเอ็ดตะเลอแด่เนาะค่ะ มื้อเช้านี่ เพราะว่ามันเป็นคลิปกินกาแฟแม่นบ่คะ ก็เลยอัน หลังจากหั้นก็เลยเอาไปอัดคลิปยาวจักหน่อย คิดนำจือ กำลังน่ะถือหม้อกาแฟออกไป แฟนแล้วบอกว่า โอ๊ย มันหนาว เพิ่นบอก <laughs> มันก็เหลียวเบิ่งเอื้อยอยู่เด้อค่ะ โอ้ ลาวน่ะเอ็ดตะเลออันนี้ สงสัยเพิ่นน่ะเว้าแบบนี้ <laughs> เมียเฮานี่น่ะเอ็ดตะเลอนี่ เพิ่นก็น่ะเว้าซินี่ บัดนี้เลย โอ๊ย มันหนาวโพด เพราะว่ามันน่ะเป็นไข้ เพิ่นว่า <laughs> ก็เลยอันเปิดประตูออกไป เพราะว่าลมเย็นจ๊ะหนึ่งค่ะ แดดก็พันเหี่ยไป เดี๋ยวพุดเดี๋ยวโผล่เนาะค่ะ ถ้ามันเป็นสักตอนอัน จักโมงล่ะ จักอัน 10 โมง 11 โมงนี่อาจสิ มันสิอากาศเริ่มอุ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพราะมันก็คล้ายๆ เมื่อวานนี่แหละเอื้อยว่า เอื้อยก็เลยมานั่งอันโงกไปโงก แฟนเอื้อยก็บ่ได้อยู่เด้อค่ะ เพิ่นออกไปเมื่อกี้นี่ ก็เลยมานั่งกินกาแฟก่อนว่า เพราะว่าน่ะอัดคลิปกินกาแฟนี่แหละค่ะ ก็เลยเลือกสถานที่ข้างนอกมันเย็นก็เข้ามาอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะ เอื้อยพันอัดกล้องอันเอาทางหน้าอัดซินี่นะคะ หน้ากล้อง กล้องหน้าอัดมันก็เลยเป็นยักมัวๆ เด้เนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นอันกล้องที่ว่า มันแบบเลยค่ะ ถ้าว่ากล้องอัดกล้องหลังนี่มันสิแจ่มเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าสังเกตดู แต่ก็บ่เป็นเตอเด้อค่ะ อัดกล้องหลังพัน คอนโทรลพันเสียค่ะ บ่ได้ใช้มาเป็นครึ่งปีแล้ว เอื้อยก็ไปหาก็จักไปไว้ก็เลย มันตก เรื่องของเรื่องอะ มันตก อันคอนโทรลน้อยของกล้อง อันของขากล้องเนี่ยเนาะค่ะเนาะ มันเลยตก ตกเลย จักไปเอ็ดซะเลย เลยบ่มาอัดก็บ่คักสิ เอื้อยก็เลยเซา เพราะแต่ว่าเอื้อยก็อัดกล้องหน้านี่มายาวนาน แต่ว่าบางทีมันก็ มันเป็นสลึมสลัวก็ อ้อ มันบ่แจ่มสิค่ะ แฮ่งใส่ให้ฟังนะคะเด้อ แต่ว่าอาจสิเป็นแค่ความคิดก็ได้ เอื้อยว่าหั่น หรือว่าเพื่อนๆ ก็ อันจื่ออยู่บ่คะ อันกล้องหน้ามันสิเป็นออกมัวๆ ได้หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้ากล้องหลังมันสิเป็นสีสดใสว่างั้น ถ้าเวลาลง แต่ก็บ่เป็นเตอค่ะ ถ้าไปอัดกล้องหลังเอาพันบ่เห็นตัวผู้เจ้าเด้อค่ะ <laughs> บ่เห็นตัวผู้เจ้าคุยก็บ่ม่วนเนาะค่ะเนาะ เอาแบบธรรมชาติเลยว่า เอาแบบธรรมชาติ เพราะมันเป็นธรรมชาติของการทำคลิปเนาะค่ะเนาะ เนื้อมันอันเนียบไปหมดเลยนี่ก็ เอ้ยก็ว่ามันก็เบิ่งไปเบิ่งมามันก็เซ็งเนาะค่ะเนาะ เอาแบบขมุกขมัวเด้อก็ เออ เอาคักธรรมชาติของเฮาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อแดดออกมันก็จ้าสดใสแม่นบ่คะ อันนี้ก็มื้อนี้มันก็น่ะแดดออก แต่ว่ามันยังบ่ออก แต่ว่ามันก็เป็นแสบตาอยู่เด้อค่ะ ที่เอ้ยใส่แว่นนี่ ที่เอ้ยใส่แว่นนี่มันเป็นอันนั้นอยู่ค่ะ เพราะว่าตาเอ้ยนี่มันอันนั้นเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องได้ให้หมอ ไปหาหมอเพิ่นแล้วล่ะค่ะ ที่ว่าอันนั้น แต่ว่าเพิ่นยังบ่พร้อม เพราะว่าหมอเพิ่นก็มีธุระว่างั้นเถอะ ก็เลยบ่ได้เอ็ดตะเลย ก็ต้องทาก่อนค่ะ ก็บ่เยอะ แต่ว่าเอ้ยก็ต้องดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่แว่นไปนี่พันทำให้ตาอันแบบเงียบๆ แบบสงบๆ เสียค่ะ ถ้าบ่ใส่แว่นพัดไปยีตาเสื้อกันก็ไหลเนาะค่ะเนาะ จั่งนั้นเพราะว่าเราซื้อแต่แว่นตา เพราะว่าช่วงนี้ เอ้ยก็ต้องใส่ค่ะ เพราะว่าแสงมันอันนั้น บางครั้งเอ้ยก็รำคาญตัวผู้เจ้า แต่ว่าก็ใส่ก็พัน ใส่แล้วพันดูตาเฮา อัน พันเอิ้นบ่เลย ตามันสงบเนาะค่ะเนาะ ตามันบ่แสบตาว่างั้นเถอะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ หรือว่าอาจสิเป็นอัน เดี๋ยวนี้คนก็ใส่เยอะเนาะค่ะเนาะ แว่นตา แว่นเตอ อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้แฮ่งใส่ เบิ่งแม้เขาเว้าไปหมด เอ้ยก็ได้ บ่มีเรื่องเว้าเลยเบ่เรื่องนี้ จากอันหาโลกาซี่น่ะ ไปอันนั่งดื่มกาแฟจนมาฮอดใส่แว่นตาเนาะค่ะ เว้าไปหมดค่ะ ม่วนๆ พากินกาแฟเด้อค่ะเด้อ พาอันนั่งจิบกาแฟ นำมาเฮอนั่งจึงกะพัน ย้านเพื่อนๆ รำคาญเนาะ เพราะว่า เอ้า เอ้ย ตุ๊กตาเราคือนั่งจึง เราคือบ่เว้าจักเทื่อ บัดนี้ เพราะว่าก็บ่คัก มันก็มีบ้างค่ะ บางคลิปที่ว่าบ่ได้เยอะ บ่ได้เว้าเยอะ ก็บ่ได้จึงเยอะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าว่าอันมื้อเหลืออารมณ์ดี อยากอันกินกาแฟหมดนำก็นะ บ่เว้าเลยก็ มันก็บ่เหมาะเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็กินถ้วยเหลือก็แซ่บถ้วยนั้นค่ะ ถ้าว่าคนชอบกาแฟนะคะเนาะ ถ้าคนบ่ชอบกาแฟก็ดื่มอย่างอื่นค่ะ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำชา โอเลี้ยง โอวัลติน ชาเย็น ชาเขียว ชาไข่มงไข่มุกเนาะค่ะเนาะ ว่าไป บ้านเมืองเฮามัน อาหารการกินมันเยอะเนาะค่ะเนาะ มันเยอะแล้วมันมีหมด แม่นบ่คะ มันมีหมดแล้วซื้อง่าย ซื้อง่ายกินง่ายเนาะค่ะ เปิด 24 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ แต่มาทางอันเมืองเอื้อยอยู่นี่พั่น มันก็เยอะคือกันค่ะ แต่ว่ามันเยอะไปคนละแบบ เพราะว่ากฎเกณฑ์มันมีเยอะคือกันเนาะค่ะเนาะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต อันก็ซื้อของ ตลาดนัด ทุกอย่างว่างั้นเถอะปะ มันก็ตามสภาพที่เฮาอยู่แม่นบ่คะ แต่ว่าบ้านเฮามันเสรีภาพ เสรีภาพอันการกินการอยู่มันตลอดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนบ้านเฮามันหลายเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติดอก อาหารการกินก็เฮ็ดเท่าใดก็บ่พอก็มีนะคะ ขายอาหารนี่ดีที่สุด แต่ว่าเครื่องดื่มอาหารนี่ เพราะว่าคนกินคู่มื้อดื่มคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าผู้ใดขยันก็เป็นอาชีพที่ดีแม่นบ่ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะมื้อนี้ กาแฟหมดถ้วยแล้วก็บ่เยอะเกิน บ่นานเกินเนาะค่ะเนาะ เอาพอดีพอดี เหิงไปแล้วมันน่ะหุนหวยกัน Tutaphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาทักทายเอื้อย มาอันบอกสวัสดีกันคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ โบกมือกันก็ชื่นใจแม่นบ่คะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ